นะครับโคจรมาชกกันที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตปล่อยตัวมายกที่สามนี่เริ่มจะเดินขยับออกแข้งซ้ายแล้วนะครับเพชรเมืองทองพอยาฉีดนี่มาไหลกำปั้นเลยครับ ดูเพชรใหม่ ชกในเกมตั้งรับนะครับมีแข้งขวานี่นะครับแม่นคอยสกัดเอาไว้ คอยบังคอยโต้เพชรเมืองทองไม่สนแล้วนะครับต้องเดินชนให้เร็วกว่านี้ครับ
เนี่ยเพชรเมืองทองพยายามจะเดินจับในทีครับอยู่วงนอกนี่โดนแข้งขวายาวๆของน็อตใหม่ครับ ทำให้ตัวเองนี่อึดอัดพอสมควรครับมาถึงยกนี้ครับเดินจับในปั้มในตีครับดูครับเดินเข้าไปก็โดนแข้งขวาของน็อตใหม่ครับถ้าแก้แข้งขวาไม่ได้ก็มีโอกาสที่จะปาใจกับคู่ต่อสู้ได้เหมือนกันครับดูครับขวายาวๆของน็อตใหม่ถีบซ้ายเบรกไว้ทีครับจังหวะนี้ครับ
เดินเข้าหาต่อครับเพชรเมืองทองครับต่อยลำตัวครับปลามล้วงท้องไปครับ จังหวะดักของน็อตใหม่ตีเข่าขวาครับเอาตีซ้ายคืนเพชรเมืองทอง หัวมุดแล้วพยายามตีเอาไว้ครับแยกมาก่อนครับ
ดูแล้วต้องพยายามเบียดปล้ำในให้ได้นะครับพอวงนอกนี่ดูจะช้ากว่านะครับและจังหวะฝีมือดูจะเป็นรองโอ้โหโดน้ขวาเข้าไปเอากรรมการยังให้โอกาสไม่นับนะครับโดนทิ่มเข้าไปนี่เต็มไปค้างเหมือนกันขยับขยับโอ้โหเพชรใหม่เองก็เลือกออกนะครับเก๋าเกมไม่รีบร้อนเลยนะครับเด็กคนนี้นี่น่าจับตาและแข้งขวายาวๆเพชรเมืองทอง
โอ
พยายามจะเบียดจะขยับโอ้มานี่มาเป็นชุดเลยนะครับทั้งหมัดทั้งแข้งโดนเข้าไปชุดหนักๆทั้งนั้นไหวไม่ไหวแล้วครับโดนหนักๆแบบนี้ครับ
โอ้แต่ยังนิ่งแล้วก็เดินเข้าไปครับเจอแข้งขวาอีกแล้วครับ โอ้ต้านอยู่ไม่อยู่ครับพายุของน็อตใหม่ ศอกปักแล้วเตะขวาครับพยายามเตะซ้ายคืนครับเพชรเมืองทอง
นี่ครับ พยายามจะสู้ครับแต่ว่าน็อตใหม่ดูครับเลือกออกอาวุธแล้วครับ ดูครับขวายัดยัดเข้าไปครับ น็อตใหม่ครับขยับ ดูครับโอ้ยกรรมการจ้องตาเป็นมันแล้วครับว่าจะเอายังไงต่อดีครับแหมแต่ว่าระฆังดังก่อนครับ เดี๋ยวพักให้น้ำครับดูครับมา
ที่สี่นะครับยาฉีดนี่เพิ่มเป็นหลายหมื่นบาทแล้วนะครับเพชรเมืองทองต้องพยายามจะโอ้โหสู้นะครับพยายามจะสู้จะบวกเหมือนกันนะครับทั้งหมัดทั้งศอกแล้วก็วงในจะปล้ำในแต่ว่าน็อตใหม่นี่กดแขนล็อกแขนเอาไว้เลยนะครับทำให้ยังตีไม่ถนัด เอาละครับเบียดเข้าไว้ไม่ท้อสักอย่างนะครับดูน็อตใหม่ โอ้โหแข้งแข้งซ้ายก็เริ่มมาเหมือนกันพอทำได้นี่เสียงเชียร์นี่รออยู่นะครับแต่ต้องทำให้ต่อเนื่องนะครับไปล้อไม่ได้ วงในจะจับได้หรือเปล่าดูจังหวะการจับโอ้ยกระทุ้งเข้าไปนะครับน็อตใหม่ไล่แขนกดแขนอาศัยความเก่าแล้วครับ
นี่ครับก็พยายามจะสู้แล้วครับทางด้านเพชรเมืองทองครับอาศัยหัวจิตใจในความเป็นนักสู้เดินเบียดเข้าไปครับวางแข้งซ้ายต่อยซ้ายครับวงในเทียบซ้ายมาว่าน็อตใหม่พยายามจะกดแขนบล็อกแขนไล่แขนไว้ครับไม่ให้ทางด้านเพชรเมืองทองนี่ออกอาวุธได้ถนัดแล้วครับ
จับแยกมาก่อนครับจังหวะนี้ครับ เดินเข้าหาแล้วครับเพชรเมืองทองโดนแข้งขวาพยายามจิ้มลำตัวแล้วออกแข้งซ้ายคืนไปครับ เนี่ย พยายามเดินแล้วก็แหมชิงออกก่อนนะครับน็อตใหม่ครับ ศอกมาศอกคืนครับ วงในจังหวะปล้ำตีได้ไม่ได้ไม่ถนัดก็กรรมการจับแยกมาก่อน
เอาละครับยังคงเดินต่อเนื่องนะครับ ดูว่าน็อตใหม่เองนั้น ชกแบบละเอียดเลยนะครับไม่ประมาทนะครับ ดูวงในดูจังหวะกดโอ้โหเพชรเมืองทองก็พยายามจะเบียดจะปล้ำในแต่ก็ยังตีไม่ได้นะครับโดนลูกเก่าเข้ามาช่วยครับขยับเข้าไปนี่นะครับแข้งขวานี่ถือว่าเป็นอาวุธเด็ดของน็อตใหม่เลยครับ
ยังเดินเบียดเดินชนต่อเนื่องครับทางด้านเพชรเมืองทองครับไม่ละความพยายามครับ เดินเบียดเดินชนครับแม้ว่าสถานการณ์นี่จะดูเสียเปรียบทางด้านน็อตใหม่ครับ ขณะที่น็อตใหม่ครับวางเกมวางแผนมาดีครับแข้งขวายาวๆคอยสาดสกัดการเดินของเพชรเมืองทองครับโอ้ยมีศอกสวน วงในช่วงปลายยกตีได้ไหมหมดยก ซะก่อนครับ
หน้านี่คอยแย่ไว้แล้วก็แข้งขวาไม่สนแล้วนะครับเพชรเมืองทองต้องทั้งหมัดทั้งศอกนะครับต้องชนอย่างเดียวเบียดเข้าไป เหลือเวลาสองนาทีเท่านั้นนะครับคู่นี้
อ่าพลิกเกมได้ไม่ได้ครับเดินเข้าไปเจอแข้งขวาสาดครับ หมัดซ้ายครับต่อยเข้าไปครับเพชรเมืองทอง แต่ดูจังหวะช้ากว่าครับน็อตใหม่แกพยายามเก็บกินหมดเลยครับ
นี่ครับ ต้องนับต้องน็อกเป็นอย่างน้อยเลยครับทางด้านเพชรเมืองทองครับพยายามจะเดินเบียดเข้าไปครับต่อยหมัดฟันศอกหวังจะพลิกเกมพลิกสถานการณ์ครับเพราะว่ายาฉีดสำหรับไฟนี้นี่แสนกว่าครับ พยายามจะสู้สุดชีวิตแหละครับ แม้ว่าสถานการณ์ตอนนี้นี่ดูว่าทางด้านน็อตใหม่จะได้เปรียบพอสมควรครับ นี่ครับศอกซ้ายงัดเข้าไปครับ
ต้องมีหมัดมีศอกแล้วนะครับถ้าไปปล้ำนี่ปล้ำยันหลังสงกรานต์ก็ดูจะเหนื่อยนะครับต้องมีหมัดมีศอกอย่างเดียวแล้วเพชรเมืองทอง น็อตใหม่นี่ไม่ยอมให้ปะทะด้วยโอ้โหออกแข้งดักแทงสวยๆไปปล้ำในนี่สบายนะครับกดแขนไล่แขนเอาไว้ครับ
อ่ะไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วครับ เวลาอันมีค่าของเพชรเมืองทองครับ หาตัวเจอไม่เจอเลยครับเนี่ยก็แหมพยายามหมุนออกถีบเอาไว้ครับ ลูกดักของน็อตใหม่ครับ เซฟิลอยู่ที่มุมนี่แหมยิ้มยิ้มยิ้มแก้มปลีเลยนะครับลูกพี่ของน็อตใหม่ อ่ะลุยต่อครับ เพชรเมืองทองตบไว้แล้วเตะขวาครับน็อตใหม่ ดักศอกเอาอีกครับ
ดูว่าเกมการชกบนเวทีนี่ก็ จะสงบแล้วนะครับ เดินเข้าไปแบบนี้นะครับน็อตใหม่นี่ก็เลือกออกเลยนะครับคอยดึงคอยโต้แข้งขวาตาดเข้าไปมีหมัดขวาเข้าในก็ล็อกเอาไว้ โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ ครบห้ายกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ น็อตใหม่วออุรชานะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างขาดลอยแล้วครับมวยคู่นี้